สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง มันสุกมากนะครับ วัน EP นี้ <laughs> คนพูดไม่ได้พูดนานติดอ่างเลย EP นี้เป็น EP ที่ 53 นะครับ เราจะอัปเดตตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมจนถึงวันนี้วันที่ 2 สิงหานะครับ ช่วงนี้หายไปบ่อยหายไปนานเพราะว่าทำธุรกิจหลายอย่างนะครับก็เลยเหนื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้อัพถี่ให้ทุกคนดูต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตั้งแต่ Shutterstock มีเสียงน้องแมวรบกวนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าน้องๆเด็กๆเขากินอาหารกันอยู่ข้างหลังนะ ไป <laughs> ตลกเดือนนี้ผมก็เบิกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปให้ดูว่าเดือนนี้ผมได้รายได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่ 27 นะของเดือนที่แล้ว 27 วันพฤหัสมี 14 โหลดนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าหลายๆคนก็เห็นหรือยังไม่แน่ใจอ่ะมา เอาใหม่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ภาพน้ำนะครับ 0.60 นะครับ อันนี้เป็นภาพน้ำเก่าๆนะครับ ปี 2019 เลยนะ น้ำเป็นหยดนะครับ ก็เพิ่งขายได้โหลดแรก แล้วก็ <laughs> น้องหมากวนมาก 0.59 นะครับ ภาพน้ำใส่สีผสมอาหารสีส้มนะครับ ถ่าย 22 เมษายน 2021 ก็มี 2 โหลดนะครับ ภาพต่อมาก็เป็นเซตเหมานะครับ 0.59 เหมือนกันนะครับ ก็เป็นภาพน้ำที่ใส่สีผสมอาหารนะ เมื่อก่อนผมว่าผมถ่ายภาพน้ำสวยกว่าเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ถ่ายไม่สวยเลยนะฮะ ภาพต่อมาเป็น background สีเหลืองนะครับ 0.27 เหรียญนะครับ อันนี้เพิ่งถ่ายใหม่ๆนะ 7 มกราคม 2023 เมื่อต้นปีก็ยังไม่นานมากก็ขายได้ 2 โหลดนะครับ ภาพ background เทาดำ background เบอร์ 0.17 นะครับ เป็น background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตอันดับ 2 นะครับ ตอนนี้ก็ 284 โหลดไปแล้ว เมื่อไหร่จะถึง 300 โหลด ภาพต่อมาเป็น background สีดำนะครับ background เบอร์สีดำ 0.16 นะครับ ถ่ายเมื่อ 9 มกราคม 2021 มี 14 โหลดนะครับ แล้วก็ background สีดำ 0.16 นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นราคาเดียวกันภาพ keyword หมวดหมู่เดียวกัน ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเหมานะครับ อันนี้ถ่าย 9 มกราคม 2021 มี 6 โหลดนะครับ ภาพต่อมา 0.12 background เบลอภาพเป็นริ้วๆสี ทองเหลืองนะครับ ถ่ายเมื่อ 6 พฤศจิกายน 2022 ก็มีโหลดแรกแล้วนะครับ จ๋าว่าไงจ๊ะ ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำ 0.11 นะครับ โอ้โห ภาพน้ำแบบยุ่งเหยิงมาก นะครับ ก็ตั้งแต่ 19 มิถุนา 2020 นู้นก็มี 2 โหลดนะครับ ภาพต่อมาภาพน้ำ 0.10 นะครับ โอ้โห ถ่ายเมื่อ 2020 นะครับ ก็มีโหลดแรกนะครับ ภาพต่อมา background pink gold 0.10 เหรียญนะครับ ภาพต่อมาภาพน้ำใส่สีผสมอาหารเก่าๆอันนึง 0.10 นะครับถ่ายเมื่อ 15 เมษายน 2021 ภาพต่อมาน้ำใส่สีผสมโอ้โหน้ำใส่สีผสมอาหารเยอะมาก 0.10 นะครับตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ 2021 มี 40 โหลดรูปนี้ใช้ได้ ภาพต่อมา 0.10 อีกภาพใส่สีผสม น้ำใส่สีผสมอาหารอีกนะครับ ถ่ายเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2023 นี่เองนะครับมี 2 โหลด ก็จบกันไปนะครับอาจจะเร็วหน่อยวันนี้รวบรัดหน่อยนะ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ วันที่วันศุกร์นะครับวันที่ 28 นะครับโอ้ยเด็กๆตีกันครับ มี 5 โหลดนะครับก็มีภาพ Welcome Drink 0.59 เป็นน้ำผลไม้นะครับอันนี้ นะครับตอนนี้ก็มี 24 โหลดแล้วภาพนี้ ภาพต่อมา 0.30 เหรียญนะครับเป็น background เทาดำนะครับถ่ายเมื่อ 5 พฤศจิกายน 2022 ก็มีโหลดแรกนะครับ ภาพต่อมาเป็นน้ำสีชมพูนะครับ 0.14 นี่อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำสีทั่วไปสีใสนะครับแล้วก็มาย้อม ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำใสๆนะครับ 0.10 นะโอ้ยภาพนี้ไม่ได้ขายนานมากแล้ว ก็ถ่ายเมื่อ 3 กุมภาพันธ์ 2021 มี 23 โหลดนะครับ แล้วก็ภาพ background นะครับ 0.10 เหรียญเอาแล้วครับเริ่มซนกันแล้ว 0.10 นะครับ background สีดำสนิทเลยนะครับมี 3 โหลดถ่ายเมื่อสมัย 2020 นะครับอันนี้ก็ถึงวันที่ 28 นะต่อมาวันที่ 29 เป็นวันเสาร์มี 2 โหลดนะครับ เป็นภาพ background เทาดำเบลอนะครับ 0.15 เป็น background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตอีก 3 โหลดก็จะถึง 400 โหลดแล้วนะครับ ภาพต่อมาเป็น background เทาดำนะครับ 0.10 นะครับ สมัย 2020 นะครับก็ขายได้ 15 โหลดนะครับเอ้ยภาพเก่าขายได้เยอะในช่วงนี้แล้ว วันนี้วันที่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> วันที่ 31 วันจันทร์มี 2 โหลดเหมือนกันนะครับ background เทาดำ 0.15 นะครับก็เป็น background ทั่วไปนะครับมี 6 โหลด ภาพต่อมาเป็นภาพเป็นริ้วๆสีขาว 0.10 นะครับ มี 18 โหลดโอเค จบกันไปกับเดือนกรกฎาแล้วก็เดือนนี้ตอนนี้มี 8 โหลดนะครับ ก็จะมี วันอังคารนะครับเมื่อวานก็มี 3 โหลดนะครับ ก็มีภาพ 0.59 เป็น background ใหม่เลยเพิ่งทำเมื่อ 24 กรกฎาคม 2023 นี่เองขายได้เร็วมากนะครับก็ถือว่าอาทิตย์หนึ่งนะขายได้แล้ว ภาพต่อมาเป็นภาพขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ background เทาดำ 0.10 ภาพเดิมนะฮะ ภาพต่อมา Wooden Table 0.10 เป็น Wooden Table ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ แล้วก็ ภาพต่อมาไม่ใช่ภาพต่อมา <laughs> วันต่อมานะครับมี 5 โหลดนะครับวันพุธ มีภาพน้ำส้มนะครับ 0.59 น้ำส้มนี่ขายดีมากนะครับ แล้วก็ภาพน้ำ 0.32 เป็นน้ำสีใสๆทั่วไปนะครับ ถ่ายนานแล้วครับ 2021 มี 3 โหลด ภาพต่อมาเป็น bokeh 0.10 0.17 นะครับ โอ้โห bokeh สมัย 2019 นะครับ bokeh ผมขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นานๆจะมีสักโหลดนะฮะ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มภาพเดียวกันนะครับ 0.14 นะครับ นี่ ภาพต่อมาเป็น 0.10 bokeh นิดๆนะครับ อันนี้ผมซื้อวอลเปเปอร์ที่เป็น bokeh มาเลยมาถ่ายนะครับ เป็นแนวตั้ง โอเค อันนี้ก็เป็นของ Shutter นะครับ Shutterstock ไปดู Adobe Stock กันต่อนะครับ โอเค เรามาดู Adobe กัน Adobe ก็เบิกไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้มาใหม่นะครับมี 2.95 เหรียญ เราจะดูกันตั้งแต่ 27 เดือน 7 นะครับ จนวันนี้ โอเค อันนี้ก็จะมีภาพ bokeh นะครับ เป็นภาพ bokeh 0.94 เหรียญนะครับ นี่เป็น bokeh อันนี้ น้องๆ น้องๆอย่าซนนะ bokeh อันนี้นะครับ ภาพต่อมาเป็นผ้าเป็นริ้วๆ เป็นเบาะที่นั่ง เป็นเบาะเก้าอี้เอกสารสำนักงาน <laughs> เป็นเก้าอี้เอกสารเป็นเก้าอี้สำนักงานสีดำ โอ้โห อะไรเนี่ยวันนี้ 0.99 เหรียญนะครับ ก็เป็นริ้วๆนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าไม่เปิดนะ กลัวทุกคนจะคิดถึงแต่ช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ <coughs> แล้วก็ภาพป๊อปนะครับ ภาพเป็นริ้วๆ background abstract 0.36 เหรียญนะครับ อันนี้ขายดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคลื่นโค้งเลยนะฮะ แล้วก็ภาพ Wooden Table 0.66 นะครับ อันนี้ก็เป็นโหลดแรกเนาะ อันนี้สมัยผมอยู่ที่พังงานะครับ อันเนี้ย นี่ เป็นสวนสาธารณะแถวบ้านผมเอง แล้วก็เอ้ยมันเกิดแล้วเอามาขึ้นมา แล้วก็ภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆนะครับ 0.93 นะครับ ภาพเป็นริ้วๆสีแดงนะครับ น้องว่า ภาพเป็นริ้วๆสีแดงอันนี้นะจ๊ะ ภาพต่อมาเป็นภาพเป็นริ้วๆแต่ไม่ค่อยเป็นริ้วเท่าไหร่ 0.98 ภาพเมื่อกี้ 0.93 นะครับ เป็นสี pink gold นะ ผมเรียกว่า pink gold นะ ก็แทบจะไม่มีอะไรมากมายเป็น background blur อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผมก็ขายแต่แบบนี้ออก ผมก็เลยทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพิ่มดี เพราะถ่ายอย่างอื่นก็ขายไม่ดีเท่านี้นะฮะ ภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆสีเหลืองทองนะครับ 0.98 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกดให้ดู เนี่ยผมก็จะมีภาพแนวเดิมอย่างนี้แหละ มันก็คืออันนี้นะครับ อันต่อมาภาพเป็นริ้วๆสีเหลืองทองนะครับ 0.36 อันนี้สมัยแรกๆเลยนะยังถ่ายไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ถือว่ามาเรื่อยๆนะเพราะว่าริ้วมันเยอะอันนี้สวยผมว่าก็สวยดีแหละแต่สีมันไม่เด่น แล้วก็ background สีฟ้า background เบอร์สีฟ้าสีน้ำเงิน 0.36 เหรียญนะครับ ไปไหนลูก โอเคก็เป็นอันนี้นะครับ เป็นผ้าไม่ใช่ background เบอร์ abstract นะครับเป็นโค้งเป็นภาพป๊อปอันดับที่2ในพอร์ตที่ขายดีนะครับ ราคา 0.97 นะครับ อันนี้สวยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงแล้วเหมือนกัน ผมเติม brush เข้าไปด้วยนี่แสง brush นะฮะ แล้วก็ผ้าเป็นริ้วๆสีออกแดงๆแล้วก็ใส่ brush ไปทั้งบนและล่างนะครับอันนี้ราคา 0.36 นะครับ เปิดให้ดูนิดนึง ก็เป็นอันนี้นะครับ อันต่อมาเป็นภาพที่เป็นรูปเป็นเปลวไฟที่ผมกำลัง ใช้ไฟแช็กนะครับจุด ที่เชือกนะครับให้มันเผาไหม้นะครับ 0.36 เหรียญอันนี้ถ่ายนานมากแล้วคือตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนะครับ <laughs> ก็ถ่ายมามันก็มีโหลดเฉยเลยนี่นะฮะ แล้วก็อันนี้ภาพน้ำนะครับอันนี้เป็นภาพน้ำใส่สีผสมอาหารสีส้มนะ 0.94 เหรียญนะครับ อันเนี้ยแต่ผมตอนผมส่งเนี่ยผมใส่ keyword ว่าอะไรวะ surface browse ผมใส่ออกแบบ หลังๆผมจะใส่ว่าเป็น oil นะครับเป็นน้ำมันเพราะสีมันคล้ายๆน้ำมันเนาะ แล้วก็ background เขียวดำอันนี้เขียวดำ background เบอร์นะเอ้ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งขายได้ 0.94 เหรียญนะครับอันนี้ ก็เป็น background <laughs> ก็ขายอยู่เดิมๆอย่างนี้แหละเนาะมีริ้วๆนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นภาพ abstract เป็นภาพแนว เป็นคลื่นๆ water color นะเป็นสีน้ำ 0.91 เหรียญนะครับมันที่ผมบอกว่าเป็นสีน้ำมันก็คือว่า เนี่ยครับมันมีคำว่า water color จริงๆแล้วมันเป็นภาพเป็นริ้วๆเนี่ยแหละแต่ผมใช้โปรแกรมใน Photoshop ใช้ฟังก์ชันมันดัดเอากลายเป็น abstract นะ ก็เพิ่งมีโหลดแรกแล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพป๊อปนะครับภาพเป็นริ้วๆสีชมพูอันนี้ 0.36 เหรียญนะครับ นี่นะ ภาพสุดท้าย background สีเหลืองทองนะครับเป็นภาพเป็นริ้วๆแล้วก็ เป็นภาพเดียวกับเมื่อกี้นะเป็นภาพเดียวกับอันข้างบนสีแดงนี้แต่ว่าเอามาย้อมสีนะครับ 0.36 เหรียญ ทุกคนก็ลองย้อมสีทำสักรูปแบบนึงสัก 2-3 ภาพก็ได้นี่อันนี้นะครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ